ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Roblox นะในแมพที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับผม คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะสั้นแหละเพราะ ตอนนี้ผมยังเปิดตัวดีๆแบบไม่ได้นะครับผม เรียกได้ว่าเกลือๆกันไปนะครับผม ก็คือผมจะมาแจกโค้ด หนึ่งร้อย เพชรนะครับผม วิธีใส่โค้ดเนี่ยใส่ยังไงก็คือไปที่ตั้งค่านะครับผม enter code แล้วก็พิมพ์ตัวนี้ครับ under the weather ก็จะได้มา หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมสำหรับใครที่เอ่อยังไม่ได้แบบกดใช้โค้ดแล้วมันไม่ได้แล้วผมเอ่อใน Discord บอกมาแล้วนะครับว่าต้องเป็นเซิร์ฟ พี เอส นะครับผม ซึ่งถ้าเข้าเซิร์ฟไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เซิร์ฟ พี เอส เนี่ย ก็จะไม่สามารถใช้ได้แล้วผมก็ต้องออกแล้วเข้าใหม่ หาเซิร์ฟ พี เอส สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเซิร์ฟ พี เอส นะครับผมครับก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ